สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 28 นะคะ เมษายน 2568 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ ไลน์นะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะคะพี่ๆ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ 300 เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทาง จะบวกเพิ่ม 50 บาทนะจ๊ะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ 50 บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้องค์ที่1นะคะ ต่อไปองค์ที่2องค์ที่2หลวงพ่อฟักวัดโป่งนะคะ ปีพ.ศ. 2461 นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าให้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่2 ต่อไปองค์ที่3นะคะ องค์ที่3เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เขียนปีพ.ศ. 2512ค่ะด้านหลังนะคะ ค่ะพี่ๆเหรียญหลวงปู่โต๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่3นะคะ ต่อไปองค์ที่4นะคะ องค์ที่4นะคะ เป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพ.ศ. 2473 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่ออีองค์ที่4นะคะ ต่อไปองค์ที่5นะคะ องค์ที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2514 นะคะ 2514 สมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่5นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่6นะคะ องค์ที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2518 นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7นะจ๊ะ องค์ที่7เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่7นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8เป็นเหรียญพระอธิการบัตรนะคะ วัดอะไรนะ วัดสตือนะคะ ถ้าหนูออกเสียงผิดขออภัยนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดสตือตำนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อโตนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9เหรียญหลวงพ่อกรวยวัดโพศรีนะคะ เอ๊ะใช่หรือเปล่า หลวงพ่อกลายหรือเปล่าคะ ขออภัยนะคะพี่ๆอ่านไม่ถูกนะคะ หลวงพ่อกลายนะจ๊ะ หนูอาจจะอ่านผิดนะคะพี่ๆขออภัยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2514 รุ่น1นะคะ อาจารย์วิเศษชัยชาญ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่9นะคะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2518 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่11นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่12ต่อไปองค์ที่13นะคะ องค์ที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ลงยานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2525 นะคะ เป็นเงาเงานะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่13องค์ที่13นะคะพี่ๆต่อไปองค์ที่14นะคะ องค์ที่14เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15นะคะ องค์ที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดชำป่างามนะคะ ปีพ.ศ. 2483ค่ะเหรียญหลวงพ่อคงองค์ที่15นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่16นะคะ องค์ที่16พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะองค์ที่16นะคะองค์นี้ ต่อไปองค์ที่17นะจ๊ะ องค์ที่17เหรียญพระพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ปี 2488 นะคะ ด้านหลัง ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่17นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ องค์ที่18เป็นตะกรุดใบลานนะคะพี่ๆ องค์ที่18ค่ะ องค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่18นะคะ ตะกรุดใบลาน ต่อไปองค์สุดท้ายองค์ที่19นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิง ด้านหลังนะคะ เขียนว่าพ.ศ. 2514 สมเด็จวัดไร่ขิงพิเศษนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่19นะคะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหนูฟ้าครึ้มลงเรื่อยๆนะคะ มืดๆนะคะ ค่ะ ครบทุกองค์แล้วนะคะ พี่ๆ ก็ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้ทางไลน์เลยนะจ๊ะ เปิดให้เช่าบูชาที่300เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย รับแบบเก็บเงินปลายทางบวก50นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่50แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ฝากติดตามทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ พี่ๆเวลา ประมาณ 6:30 ถึงประมาณ 1 ทุ่มนะคะ พี่ๆค่ะก่อน 1 ทุ่มประมาณนี้นะคะ ฝากพี่ๆรับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ พี่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ